แปลงนี้น้องก็บอกว่าป่วย
อืม
ไม่แพ้กับแปลงนั้นเลยนะคะ
อันนี้คือเราจะเห็นว่าร่องรอยเขายังอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่โคนต้นที่เป็นสีๆนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีร่องรอยเหลือเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แต่นี้จากที่เริ่มใช้อ่ะน้องติ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
หนูเริ่มใช้ตั้งแต่ตัดผลไม้ปีที่แล้วเริ่มต้นประมาณมิถุนาค่ะ
มิถุนาปี64
ค่ะ
นะคะที่เริ่มใช้ตอนนั้นก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเห็นว่าสภาพต้นก็คือมันไม่ไหวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าคือโอ้โหแย่มากเลยหนักมากอ่ะ
มันหนักมากใบเบยอะไรคือหนัก
แล้วปีที่แล้วให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะใช้
มากเลยค่ะ ปีที่แล้วนะคะได้ประมาณแปลงนี้ตีไว้ประมาณ4 ตันนะคะ
ค่ะ
แต่ปีนี้หนูตีไว้ 7-8 ตัน
ไม่เอา 10
เท่าตัวเลยนะ <laughs> ไม่เขาถ่อมตัวใช่ไหมมา
เท่าเอาเท่าเลยเพราะว่า ไม่
ไม่เอา 10
10ก็ไม่10ใช่ไหม
ยัง
คือปีที่แล้วคือ4 ตัน
ค่ะ 4 ตัน
4 ตันนี่คือหมอนทอง120ต้นเนี่ยนะ
ค่ะแต่มันยังได้ผลไม่เต็มที่อะค่ะยังได้ผลอยู่ประมาณ 40-50 ต้น
ก็คือสภาพต้นมันไม่สมบูรณ์
ไม่ค่ะไม่ใช่แบบนี้
โอเค
<laughs> เลยปีนี้เลยคิดว่าน่าจะได้1 เท่าตัวเพราะว่าคนที่เขา
นับลูกแล้ว
เคยใช้ก่อนเขาบอกว่าตีไปเลย1 เท่าตัวเขาลองมาแล้วเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นคือนับลูกแล้วด้วยนับลูกได้ป่ะคะหรือประมาณการ
ยังไม่ได้นับเลยค่ะเนี่ย
ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเราแต่งไหมคะที่ต้นเต็มต้นเลยแบบเนี้ยแต่งไหมคะ
แต่งแล้วค่ะอันนี้แต่งขาดละ
โอ้หลายสิบนะ
<laughs> แต่งขาดแล้วค่ะเนี่ย
คือจากทุเรียนป่วยแล้วก็ มาขนาดนี้ก็คือกล้าทิ้งเลย
ทิ้งเลย
กล้าให้ลูกขนาดนี้เลย
ค่ะ
อันนี้กี่ปีคะเนี่ยต้นที่อยู่เนี่ย
ต้นนี้อยู่ประมาณ 6-7 ปีได้อะค่ะเนี่ย
งั้นคือ
ยัง
ทุเรียนที่ให้ผลผลิตก็คืออยู่ที่ 6-7 ปี
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ประมาณกี่ต้นนะคะตอนนี้ที่ให้ผลผลิตได้จริงๆ50
อยู่ที่เนี่ยอยู่ประมาณ50 ต้น
ต้น แล้วก็ที่
พวงมณี10 ต้น
พวงมณี10 ต้น
ค่ะพวงมณีเขาเต็มอยู่แล้วเขาต้นใหญ่
คนที่มาเห็นแบบเนี้ยเห็นความแตกต่างเนี่ย ที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับ <laughs> จากเดิมจากวันนี้เนี่ยมีคนเขามาว่ายังไงบ้างมีเขา
ใช่ เขาบอกว่าทำไมทำทุเรียนได้ขนาดนี้ปีที่แล้วไม่ใช่แบบนี้
อืม
อย่างสวนข้างๆคือเขาก็สนใจนะคะแต่ทีนี้เขามียาเก่าอยู่
อ๋อ อืม
อืม
เขาอยากจะใช้ให้หมดแม้เขาจะเอาไปไหนเขาก็ว่าอย่างนี้บอกปีหน้าเขาจะลองใช้ดู เขาก็มาดูนะเขาบอกถามว่าเราใช้แค่นี้จริงๆเหรอบอกใช้แค่นี้จริงๆ
อืม อืม
เขาใช้ยังไงเขาถึงทำแบบนี้
<laughs> เขาผสมยาเหมือนแบบพวกฮอร์โมนอะอย่างเดียวนะ 8 8 7 8
ค่ะ
8 ตัว
ตัว จริงๆค่ะเขาใช้อย่างนั้นจริงๆใช่ค่ะหนูก็ใช้แบบนั้นอย่างบำรุงลูกเนี้ยต้องอย่างน้อยก็ต้อง3
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนเราก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันไหมคะ <laughs>
ตัวขึ้นไป
อืม
อ๋อคือก่อนจะมาเจอคู่หูเราเนี่ยเราก็ใช้
ค่ะ
7-8 ตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ใช้แค่นี้แล้วก็บวกค่ายาแมลงนิดหน่อย
คู่หูเนี่ย
<laughs> ใช้คู่หู2 ตัว
อ๋อ